เบ้ยอย่างงามเลยครับพี่น้องครับ
แต่ว่าก็เป็นลิขสิทธิ์เนาะ
แม่นแต่ว่าเพลงนี้ อาจจะบ่มีเสียง ตอนนี้คุณย่าดอกรักดวงมาลายังอยู่ บนเวทีอยู่นะครับ คุณย่าของน้องอลิส
เอ๊ะเขียวแล้ว
ตอนแรกเนี้ยตอนกลางเว้นฝนตกนะครับ ตอนช่วงหัวค่ำ ตอนนี้หายเป็นปิดทิ้งพี่น้องมาหาหลายคือเก่า นะครับขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี แฟนครับทั้งประไทย สุดยอดอีหลีนะครับ
เอาอันนี้ อันนี้มันทำอะไร ตามย่ามาอีกแล้ว
น้องหลับแล้ว
เออไหนสวัสดีค่ะ
เอกรับแล้วประกาศ
สวัสดีค่ะสวยๆเลยสวัสดี เอฟ ซี เยอะแยะ สวัสดีค่ะ
ไม่ดอกรัก
หลังจากหลังจากอยู่เบื้องหน้ามาหลายมาหลายวันหลายเดือน หลายคนไม่รู้ว่าเขาจะยังไง วันนี้เขาสิบวชเป็นเป็นผู้ดำนาละ
เรียนว่า
วันนี้มาโชว์ตัวกับคุณย่า
อันนี้หลานหน่อยนะคะยังอยู่วงสาวหน่อยนี่ล่ะตั้งแต่ ก่อนมากก็เลี้ยงซ้อยกันมูเจ้าเบิ่งลูกเบิ่งหลานเด้อ
บ่ได้เบิ่งยากหรอก
น้องอลิสทำไม
เรียกง่ายเกินอะไรพวกนี้
เรียนมา
ปล่อยไปใส่กันแล้ว
พี่ดีบอกพี่ดีเอาขึ้นดีแต่มูเจ้ามึงแย่งดีเนาะ อันนี้สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสิลูกสวัสดีค่ะสวยๆสวยๆเดี๋ยวย่าพาทำสวัสดีค่ะ ปกติเขาให้สวยมากเลยนะ
อลิสอยู่ถึงหันอลิสอยู่กับยายกับย่า
หนึ่งสองสามสวัสดีค่ะขายหายางของโอเค บอกง่ายง่าย
ออกง่ายไงออกง่ายไง
อันนี้เขินเหรอ ในไหนนิดยัง
ได้
ลูก
งั้นไม่เรียกย่าเรียกป้าป่าดิป้าป่าเหลืองลองเรียกสิ
ชุดนี้เราเห็นครั้งที่สองใช่ไหม
เออว่าปากได้แบบที่นี่
ครั้งแรกอยู่ที่
วันนี้ย่าร้องนะครับลูกไส้ลูกไส้หลาเป็นผู้มี
น่าจะโคราชค่ะ เท่าแก่น้อย
แม่
ขอบคุณขอบคุณแม่ติ๊กนะครับที่ส่งมือดีๆมาให้
ใช่ไหมคะ
ขันโมมี่เล่าแบบ โอ้ยหอนมือดีเด้
บอกเลยว่าเป็นเป็นแม่แต่ว่าบริยองลูกเด้แต่เชื่อในฝีมือและความสามารถของเขานะฮะ
เออ จ้า
สุดยอดครับ
และการแก้ปัญหาประสบการณ์
ครับ สุดยอดมากจังสิเราก็ย่องลูกก็ได้ได้ไม่ห่างรถแบบนี้
นะฮะ มันดอกไฟ หมอนี่ผมมักย่อง
ว่าให้ยอ
ถ้าแม่ย่องปุ๊บมันกด บายบาย ย่าจะร้องเพลงแล้วไปแล้วนะบ๊ายบายจุ๊บด้วยจุ๊บด้วยโอเค
ไปแล้ว
ได้แล้ววัน
ได้แล้วไปสมยองแล้ว
อ่ะเดี๋ยวส่งสองผลงานเพลงสุดท้ายกันก่อนนะคะ
<laughs> เมื่อกอลิส
ใส่ผู้ใดสิฟังผัวเขามือเนี่ย ขอเสียงหน่อยเร็ว ฮักผัวเขาจ้า
<laughs>
ใครชอบหัวเขาส่งเสียงหน่อย
เฮ้เฮ้ มันใน บางแม่มาบางไม่เป็นไร
ให้เห็นใจคนมีเมีย ผู้จอบลอยสิลงบ้าน
ถึงว่าเป็นเมียแย่ฉันที่ทำให้หน่อยแต่เมีย แบบดังกันเมียน้อง น้องชายเอ้ย
เสียงเรายังเปี้ยอยู่เลยครับพี่น้องครับ
น้องผัวเขา
เฮ้บเฮ้บเฮ้บ
จะทำยังไงเมื่อมันเป็นไปแล้ว แอบขโมยของที่มัน สิ้นไปแล้วไปยังไม่มา เจ็บความขัดผูกและเจ็บกำลังใจ มาห้องอะไรดีใจนั่นเองมาห้องอะไรดีใจนั่นเองเอาแต่แล้วว่าทำใจตั้งแต่เอออะไรน้องคนนี้อยากอยู่นั่นแต่ยังไม่มีสิ่งไหนละคนละ วันวางวันนั่งที่เราไปเอง ยังจะมีสิ่งบางเป็นไร ถึงเป็นน้อยก็ไม่เจอใช่ไหม รักเลิกพอใจที่ก็ไม่เหมือนกัน ความสัมพันธ์ฉันยอมลดตัว ไม่ว่าคุณรักผัวชาวบ้าน ต้องทำงานอยู่อย่างบ้าน ถูกประจานเมียน้อยก็ ยังคอย ว่าจะลุกยังลังเลว่าจะก็ ขออนุญาตส่งท้ายเพลงนี้แล้วกันนะเดี๋ยวพบกับทีมงานนะ เสียงหน่อยแล้ว เอิงดังฟังว่า น้องควายทางอีสาน คิดออกจากบ้าน เป็นอายอยู่บ้านนา บ้านมีเจ้า คือสิน้ำดอกน้ำตา ยามเมื่อใดป่าตกทองควรอยู่เติม แดด แดดอ่อยๆยามเมื่อแลง สิทุกใจสับสน ตาแน่ ตา มาเด้อ สิกลับมาหน้ามนยาว เลยหัวใจ อายคิดว่าเจ้า คือรักที่นอนพี่ ก็อยากจากใจ น้องพี่อย่าเพิ่งเปลี่ยนไป มาทำงาน แข่งกันสู้ฟ้าสมัย มีเงินทองเมื่อไร จะไปสู่ฟ้าเอวมา นั่งบังแต่ฟ้าที่ก็นอนเรียงราย ยามทำยังไง ส่วนหัวใจ ถึงกระตัง อยากจะ นั้นเป็นไป ไอ้เอิ้นสัญญา มากลับมาอย่าลืมหายเด้อ ดูละพอแจ้งที่นักดนตรี คิดฮอดเจ้า คือรักที่นอน
แมวแมวแมว
อย่าจากใจ น้องพี่อย่าเพิ่งเปลี่ยนไป มาทำงาน แข่งกันและสู้เพื่อสมัย มีเงินทองเมื่อไร จะไปสู่ฟ้าแอวฟ้า บังแต่ฟ้าที่ก็นอนเรียงราย น้ำตาไม่ได้ ส่วนหัวใจ ถึงกระตัง อยากจะ นั้นเป็นไป ยังไงกัน ไอ้เอิ้นสัญญา มา
ไป สุดยอดเลยครับ
พี่น้อง เอฟ ซี จากไกลจาก
มวนคือเก่า คุณแม่ดอกรัก
ขอบคุณทุกกำลังใจครับผมขอบคุณ
ดวงมาลา
เอฟ ซี แฟนคลับขอบคุณแฟนๆครับพี่น้องจากทุกหม่องทุกบอลมาจากหลายๆอำเภอหลายๆจังหวัดเป็นกำลังแรงใจ
เมื่อนี้อาจารย์ดนตรีขอคารวะมาทีนี้มือ
ยังบักเงาะ
อะไรมา
คารวะตัวเป็นผู้ผู้ไทยผู้ยิ่งกลอง
เอา
แดงไหม
เอ้ยกับพ่อแก่
อีแม่อาจารย์
พูดแล้วต้องบอกลูกไส้ต้องผลแม่เอ้ย
เริ่มมองผู้ชาย บอบอผู้จัดการไหม อีไม่เนยแล้วครับปัญหานา ถามผู้ยิ่งโลกนะ
ชื่อด้วยเลยเนี่ย
แม่แม่นึกว่าเพิ่นแจ้งแล้วนะคะเพราะเป็นอย่างครับ
ไปได้เสย
ประสบการณ์เอง
ยางออกได้ไหม ขอเวลาถ่ายรูปสักสองชั่วโมงก็ได้ ขอบคุณนะคะขอบคุณกำลังใจขอบคุณพี่น้องแฟนเพลงผู้มีการเสียสละพี่น้องสิริส้มการแสดงของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงอยู่ดีมีแห้งโอกาสหน้าพบกันใหม่สวัสดีสวัสดีค่ะ
ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจกับคุณดอกรักดวงมาลา
ขอบคุณครับ
เอา โอเคครับ คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องสำนีนะครับ อยู่ดีมีแฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยทุกผู้ทุกคนครับ